ไปสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้จารย์แอ้ม ชาแนลก็มาแต่เช้า แต่ดึกอีกคือเก่าครับ มาฉีดฮอร์โมนครับพี่น้อง โดยนี่เลยครับ ฮอร์โมนของจารย์ ไอ้ทอร์นาโดนะครับ ใส่ไฟจากแบตเตอรี่ เครื่องแบตเตอรี่ บ่ต้องเติมน้ำมันครับพี่น้อง นี่แหละครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จมาเต็มๆ พ่นฝอยประหยัดพร้อมครับ นี่ มื้อนี้จารย์ก็นำมาฉีดนำแต่เช้านะครับ หาตะเว็นมันขึ้น มันสิ ปากใบพืชสิปิดนะครับ แต่เช้า ฮอร์โมนนะครับ ที่หมักเอง สูตรของจารย์ สูตรหมากกองนะครับ เหลี่ยมยุบๆ คือทองคำ จับกันคือก้อนแมงดาเพิ่นนะ <laughs> นะครับ เอา เข้าใจจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะ ฉีดพ่น
มหัศจรรย์กัญชา เกิดมาเพิ่งรู้ความจริง เมื่อก่อนรู้เพียงเป็นสิ่งเสพติดและผิดกฎหมาย ใครมีไว้ในครอบครอง เป็นต้องถูกจับทุกราย แต่บัดนี้โลกเปลี่ยนไป เราใช้กัญชารักษาโรคที่ร้ายแรง มหัศจรรย์กัญชา ถึงเวลาต้องปฏิวัติ เพราะพืชนี้คือโอกาส ช่วยชนในชาติกู้ชีวิตแต่ไม่แพง แถมยังได้ผลชะงัด มะเร็งที่หนักขั้นคีโมฉายแสง ผู้ป่วยอ่อนล้าโรยแรง หันพึ่งกัญชายืดชีวาถึงหายขาด มาปฏิวัติกัญชา เข้าใจไหมนะแต่ประชาชนทั้งชาติ